เรียนท่านคณะกรรมการ ท่านศึกษานิเทศและเพื่อนครู IP ทุกท่านที่เคารพค่ะ วันนี้ดิฉันนางชลาลักษณ์ทองย้อย ครูบรรณารักษ์ โรงเรียนสวีวิทยาอำเภอสวีจังหวัดชุมพร สังกัดเขตมัธยมศึกษา เขต 11 นะคะ จะได้มานำเสนอในเรื่องของแหล่งเรียนรู้สู่การอ่านบนพื้นฐานของเศรษฐกิจพอเพียง แรงบันดาลใจที่ทำให้ดิฉัน นำเสนอในหัวข้อนี้ การอ่านเป็นนกลไกที่สำคัญ เป็นการพัฒนากระบวนการคิด และภูมิปัญญานำไปพัฒนาคุณภาพสังคมและประเทศ จากการสำรวจพฤติกรรมการอ่านของคนไทยพบว่าการอ่านโดยเฉลี่ย อ่านเพียงปีละ2 เล่มต่อคนเท่านั้นนะคะ เมื่อเปรียบเทียบกับประเทศเพื่อนบ้านของเราในกลุ่มอาเซียนในขณะนี้นะคะ สิงคโปร์ 40-50 เล่มต่อคนต่อปี เวียดนาม 60 เล่มต่อคนต่อปีนะคะสำหรับสถิติที่ดิฉันนำมาเสนอได้ข้อมูลจากสำนักงานสถิติแห่งชาติพุทธศักราช 2551 เหตุนี้ดิฉันจึงน้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงมาดำเนินการจัดกิจกรรมให้เกิดนิสัยรักการอ่านนะคะ ให้กับคุณครูและนักเรียนผู้ปกครองในโรงเรียนสวีวิทยา ซึ่งผลจากการที่เราได้นำเสนอในเรื่องของหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงนี้นะคะ ทำให้ นักเรียนคุณครูและชุมชน เราอ่าน 100% 100% มาจากไหนคะ มาจากผลจากการที่เราได้รับการคัดเลือกเป็นห้องสมุดดีเด่น ห้องสมุดยอดเยี่ยมระดับประเทศและระดับของเอกชนนะคะ หลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงที่ดิฉันนำเสนอโดยยึดหลัก 3 ห่วง 2 เงื่อน และนำไปสู่ 4 มิตินะคะ ดังที่ ดิฉันได้ นำไว้ใน Mind Mapping นี้นะคะสำหรับในเรื่องของความพอประมาณ นะคะ เด็กเราและก็ในชุมชนของเรานั้นมีจำนวนมากดังนั้นงบประมาณที่เราได้รับเราเล็งเห็นนะคะไม่สามารถที่จะรองรับในเรื่องการจัดซื้อได้เราจึงคิดการขอรับบริจาคในเรื่องของความพอประมาณจากหน่วยงานภาครัฐเอกชนต่างๆทั้งในอำเภอในจังหวัดนะคะได้รับความอนุเคราะห์เป็นอย่างดีก็มีสิ่งพิมพ์พอเพียงที่จะให้บริการการอ่านแก่ผู้สนใจ มีการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ในการบอกต่อมีประสบการณ์โดยการจัดโครงการพี่ชวนน้องรักการอ่านพี่สอนน้องนะคะนอกจากนั้นเราได้จัดโครงการการอนุรักษ์หนังสือเป็นชื่อโครงการว่าหมอหนังสือนะคะ สำหรับ ความมีเหตุผลการอ่านเมื่อใช้นะคะในระหว่างการอ่านมีความสำคัญคือเมื่ออ่านแล้วสามารถที่จะจับประเด็นวิเคราะห์และสามารถนำไปใช้ นะคะให้มีวิจารณญาณในการรับข้อมูลข่าวสารที่ถูกต้องการสร้างภูมิคุ้มกันในโครงการของเรานักเรียนสามารถเรียนรู้เท่าทันการเปลี่ยนแปลงของสังคมในยุคปัจจุบันนะคะจะดูได้จากการใช้โซเชียลมีเดีย นะคะซึ่งนักเรียนสามารถที่จะใช้ทั้งสื่อสิ่งพิมพ์และสื่อ ICT ต่างๆนะคะที่ทางโรงเรียนได้สนับสนุนได้กำหนดนะคะ นักเรียนเกิดการวางแผนนะคะเกิดความคิดจากประสบการณ์ของการอ่านนะคะเปรียบเสมือนนะคะกรอบคุ้มกันในการดำเนินชีวิตของพวกเขา สำหรับนโยบายคำขวัญของห้องสมุดของเราในเรื่องของแหล่งเรียนรู้สู่การอ่านนั้นทุกคนจะทราบว่าอ่านมากรู้มากฉลาดมากทันโลกนะคะในเรื่องของสามห่วงสำหรับสองเงื่อน นะคะ ในเรื่องของความรู้นะคะ เกิดความรอบรู้ประสบการณ์จากการอ่านโรงเรียนสวีวิทยาได้จัดโครงการที่เป็นโครงการนำชื่อเสียงมาสู่จังหวัดชุมพรของเราก็คือโรงเรียนของเราได้จัดโครงการบันทึกรัก การอ่านเฉลิมพระเกียรติตลอดมาปีนี้เป็นปีที่10นะคะซึ่งเราได้จัดโครงการนี้ร่วมด้วยทั้งคุณครูนักเรียนและผู้ปกครองนะคะทำสม่ำเสมอติดต่อกันมาปีนี้เป็นปีที่10แล้วนะคะสำหรับเงื่อนไขคุณธรรมนักเรียนมีจิตสาธารณะนะคะโดยการจัดโครงการนำเสนอ เริ่มจากอุดมการณ์สิ่งที่ดีงามเพื่อส่วนรวมโดยใช้โครงการพี่ชวนน้องรักการอ่านและยังเผื่อแผ่ไปยังโรงเรียนประถมศึกษาในเขตอำเภอสวีและในจังหวัดชุมพรด้วยไม่ใช่เฉพาะที่โรงเรียนสวีวิทยาแห่งเดียวเท่านั้นนะคะในโครงการนี้ นำไปสู่4มิติในด้านใดบ้างคะด้านสังคมนะคะในเรื่องของการสื่อสาร นะคะสื่อสารอย่างกว้างขวางให้เข้ากับสังคมในยุคปัจจุบันนะคะโดยขณะนี้โรงเรียนของเราได้บริการโซเชียลมีเดียนะคะมีจุด Wi-Fi ให้สำหรับนักเรียนได้ศึกษาค้นคว้าเพราะไม่จำเป็นที่จะต้องอ่านหนังสืออย่างเดียวนะคะการอ่านได้สำหรับเทคโนโลยีซึ่งปัจจุบันนี้วัยรุ่นสมัยนี้ในการอ่านเราจะส่งเสริมกับสื่อสิ่งพิมพ์อย่างเดียวไม่ได้ต้องสื่อโซเชียลมีเดียด้วยแต่ทำอย่างไรเขาถึงจะเสพการใช้สื่อได้อย่างถูกต้องเหมาะสมและนำไปต่อยอดนะคะในเรื่องของการเรียนของเขาได้นะคะ สำหรับในด้านเศรษฐกิจนำความรู้ที่ได้ไปประกอบสัมมาอาชีพก่อให้เกิดรายได้ไปต่อยอด นะคะในหัวข้อนี้ก็เช่นกันแหล่งเรียนรู้ของเราในโรงเรียนสวีวิทยาได้ส่งเสริมให้นักเรียนทำโครงงานโดยเป็นผู้ช่วยที่ปรึกษาของโครงงานปลูกผักบุ้ง ปลูกผักกวางตุ้งบนต้นปาล์มนะคะซึ่งได้รับรางวัลระดับชาติมาแล้วการเลี้ยงด้วงประยุกต์ นะคะดิฉันอยากจะอธิบายสักนิดหนึ่งเรื่องการเลี้ยงด้วงประยุกต์เพราะว่านักเรียนจะต้องมาศึกษาค้นคว้าในแหล่งเรียนรู้ก็คือห้องสมุดด้วงทุกท่านคงรู้จักดีแต่ด้วงประยุกต์นี้นักเรียนของเราได้นำเอาใบเตยเอามาเลี้ยงด้วงนะคะท่านที่ชอบรับประทานท่านจะรู้ดีแต่เสริมโดยการอ่านโดยการค้นเด็กก็นำใบเตยมาเลี้ยงด้วงปรากฏว่าด้วงนั้นรสชาติดีหอมอร่อยเป็นกลิ่นใบเตยจนเราได้รับรางวัลโครงงานเกี่ยวกับชีวภาพระดับประเทศและไปสู่ระดับ international ที่ประเทศไต้หวัน สิ่งที่ภาคภูมิใจที่สุดจากดิฉันเป็นส่วนหนึ่งของโครงงานนี้ก็คือสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีพระองค์ทรงชิมด้วงประยุกต์ของเรานะคะทำให้ กลุ่มของนักเรียนมีกำลังใจและก็นำไปสู่ระดับประเทศสร้างชื่อเสียงนอกจากจะเป็นโรงเรียนจังหวัดภาคใต้และยังไปนำชื่อเสียงระดับประเทศมาด้วยค่ะในเรื่องของเศรษฐกิจที่ต่อยอดให้กับนักเรียนนะคะ ในด้านสิ่งแวดล้อมรู้จักใช้ทรัพยากรธรรมชาติอย่างระมัดระวังนะคะโดยใช้ภูมิปัญญาท้องถิ่นปรัชญาปราชญ์ชาวบ้าน ในด้านวัฒนธรรมนำความรู้นะคะให้นักเรียนโดยเฉพาะเสริมในเรื่องของอาเซียนซึ่งในวันที่ 31 ธันวาคม พุทธศักราช 2558 ประเทศไทยเราจะเข้าสู่ประชาคมอาเซียน ดังนั้นแหล่งเรียนรู้ของเราในเรื่องของการอ่านจึงเสริมในเรื่องอาเซียนนะคะจัดสัปดาห์อาเซียนจัดส่งเสริมภาษาที่ใช้ในกลุ่มอาเซียนนะคะจากการนำเสนอทั้งหมดทั้งสิ้นนี้ดิฉันยึดหลักการดำเนินการ PDCA ก็คือการวางแผนงานการปฏิบัติและลงมือทำนะคะแล้วก็ตรวจสอบประเมินผลงานคัดเลือกผลงานนะคะและนำผลงานนี้ไปต่อยอดให้ประสบความสำเร็จอย่างที่ดิฉันได้นำเรียนค่ะ ค่ะและ เวลาที่ยังเหลืออีกเล็กน้อยดิฉันอยากจะถอดประสบการณ์ นะคะ ให้กับเพื่อนครู IP ได้รับทราบว่าจากที่เราได้นำ น้อมนำพระราชดำรัสนะคะปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงมาใช้นะคะบทเรียนที่ได้รับจากการนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงมาใช้ก็คือครูควรสร้างวัฒนธรรมในการใช้แหล่งเรียนรู้ในการอ่านโดยทำตัวเป็นแบบอย่าง นะคะครูควรส่งเสริมประสบการณ์และความสำเร็จไม่ใช่ว่านักเรียน อ่อน ไม่เอาเอาแต่เด็กเก่งและประการสุดท้ายสนับสนุนให้นักเรียนใช้แหล่งเรียนรู้ทั้งในโรงเรียนและนอกโรงเรียนค่ะ ค่ะนี่ก็คือการนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงมาน้อมนำในเรื่องของแหล่งเรียนรู้ค่ะ ค่ะก็ขอกราบเรียนเชิญท่านคณะกรรมการ ท่านได้ให้ข้อชี้แนะ นะคะในเวลาอันน้อยนิด นะคะ
ความจริงไม่มีปัญหาอะไรนะครับ ผมเรียนตั้งแต่ต้นแล้ว คำอธิบายค่อนข้างจะชัดเจน แต่มันจะมีเล็กน้อยนะครับ ที่จะเสริมเติมเต็มตรงนี้ ผมฟังว่าท่านได้ นำ การเตรียมการ ในเรื่องของใช้วงจรคุณภาพของเดมมิ่ง มาปฏิบัติหน้าที่มันอยากจะให้อาจารย์ยกตัวอย่างสักหนึ่งโครงการก็ได้ที่อาจารย์ทำนะครับยกให้เห็นเป็นรูปธรรมเลยครับเชิญครับ
ค่ะโครงการที่ดิฉันใช้ของ Dreaming นะคะ PDCA ที่โดดเด่นก็คือโครงการอ่านเฉลิมพระเกียรติซึ่งเราทำติดต่อกันมาเนิ่นนานโดยการ P วางแผน Planning นะคะเรามีการวางแผนงานเรามีการสำรวจความคิดเห็นวางแผนงานก่อนที่เราจะมาทำโครงการนี้ว่า โครงการนี้จะเกิดได้ก็มีสภาพปัญหาในรอบด้านดังที่ดิฉันได้กราบเรียนนะคะสำหรับเมื่อการวางแผนงานแล้วเราก็จะมี D คือ doing ในการที่จะลงมือปฏิบัติงานการปฏิบัติงานจะสำเร็จได้นั้นจะต้องมีการแต่งตั้งคณะกรรมการคณะกรรมการที่สำคัญที่สุดก็คือคณะกรรมการสถานศึกษา ชุมชนและฝ่ายบริหารครูอาจารย์ในโรงเรียนทั้งหมดนะคะนั่นเป็นตัวจักรสำคัญที่เราจะลงมือปฏิบัติการและส่วนสำคัญที่จะทำให้โครงงานของเราสมบูรณ์ก็คือนักเรียนทั้งโรงเรียนให้ความร่วมมือ 100% แต่ส่วนที่จะ 100% ที่จะดีเด่นเลอเลิศประเสริฐนั้นก็อาจจะไม่ได้สำเร็จถึงขั้นนั้นแต่ว่าเด็กเราร่วมโครงการ 100% และเห็นผลจากคุณครูที่ได้มีการตรวจผลงานในเรื่องของการรักการอ่านนะคะในโครงการอ่านเฉลิมพระเกียรติที่เราทำมาทุกปีเพื่อ น้อมนำหลักเศรษฐกิจพอเพียงมาใช้และสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณเพราะว่าห้องสมุดเราเป็นห้องสมุดพระราชทานจากพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระเทพค่ะในเรื่องของ Doing ต่อไปนะคะ C คือการประเมินผลงาน นอกจากพอสำเร็จในการปฏิบัติงานแล้วเรามีการประเมินผลเราไม่ทิ้งนอกจากครูอย่างเมื่อปีที่แล้วฝ่ายบริหารของเราท่านรองอุไรวรรณสมตนท่านได้รับรางวัลจากสพม.11 เงิน 2,000 บาทพร้อมโล่รางวัลผู้บริหารยอดนักอ่านจะต้องมีหลักฐานครูยอดนักอ่าน2ท่านนักเรียนยอดนักอ่านในโรงเรียนของเราที่เราไปแข่งกับสุราษฎร์ธานีด้วยนะคะนั่นมันเป็นผลผลิตจากการที่เรามีเช็คหรือC ในการตรวจงานประเมินผลงานแล้วก็คัดเลือกงานนะคะและนอกจากนั้นเด็กที่ร่วมโครงการจะได้รับเกียรติบัตรนักเรียน ร่วมโครงการดีเด่นนะคะ A Action นำผลงานไปต่อยอดนี่สำคัญอย่างที่ดิฉันได้กราบเรียนเรื่องด้วงประยุกต์และก็การปลูกผักกวางตุ้งบนต้นปาล์มค่ะ ค่ะท่านคะ
ครับขอบคุณมากครับ กรรมการ หมดเวลานี้
หมดเวลาแล้ว
อ๋อครับ มองไม่เห็นเลย
อืม
นักเรียนที่นั่งฟังด้วยนะคะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยค่ะขอบคุณค่ะ